ทันใดนั้นหลวงปู่ก็ตบที่หัวเข่าของท่านแล้วเอ่ยว่าติด เป็นที่แปลกนางมะลินั้นมือก็ติดอยู่ที่ปืน และไม่สามารถที่จะชักปืนนั้นออกมาจากเอวของนางได้ สักครู่ต่อมาหลวงปู่จึงได้ถามว่า ยอมแล้วหรือยัง ถ้ายอมแล้วให้กราบ นางมะลิยอมแพ้และได้ก้มกราบแต่โดยดีและนำปืนไว้ข้างหน้า ผ่านไปครู่หนึ่ง นางนึกในใจว่าหลวงปู่ คงจะตายใจแล้ว ว่ายอมแพ้ พอหลวงปู่เผลอด้วยสัญชาตญาณของนางพญาโจรี นางก็ยื่นมือเตรียมหยิบปืน หมายจะสังหารหลวงปู่เสียให้สิ้นจงได้ แต่ก็มิสามารถที่จะหลุดเลยจากญาณของหลวงปู่ไปได้ ทันใดนั้น หลวงปู่ก็ตบหัวเข่าของท่านอีก และกล่าวว่า